สวัสดีครับท่านผู้ชม
นี่เป็นช่วงแรก
และช่วงสุดท้าย
ของรายการทำ
ท่วม ไม่วะ
วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆมานำเสนอ
เป็นการจัดงาน mini concert ครั้งที่สาม
แต่กิจกรรมนี้ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว
มันไม่ธรรมดายังไง
เพราะกิจกรรมนี้สามารถทำให้เด็กน้อยตาดำๆคนหนึ่ง
เป็นยังไง
หายเครียดได้ภายในพริบตาเดียว
จริงดิ
จริง
ไม่เชื่อ
ไปดู
ท่วม เครียด อ่านหนังสือ ไม่ได้ ท่วม เครียด ฟังเพลง ไม่ได้ ท่วมเครียด
ช่วยได้
เอ้า แล้วยังไง
มีงานดนตรีช่วยน้ำท่วม ป่ะ